ครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Conqueror's Blade นะครับ ใน อี พี นี้ผมจะมารีวิว unit ตัวใหม่นะครับผมที่เพิ่งปลดล็อกได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ
Notre mission est de secourir.
ทีมแพทย์นะครับผมฟาวารุนะครับผมเป็นทีมเป็นประเภททหารระยะประชิดพิเศษนะครับผมโดยสายอันนี้คือผมปลดล็อกมาใช้งานได้สามวันนะครับ สายจะมีแบบนี้นะครับ อ่าเป็นสามสายสายกลางนี่คือจะแบ่งแยกออกมาเป็นสองสายนะครับอ่า นะครับจะมี skill อยู่สองแบบนะครับผมมีขบวนทัพอยู่สองแบบนะครับ มีคนอยู่หกคนนะครับผม damage ก็จะอย่างที่เห็นเห็นเลยนะทุกคน นะครับการเคลื่อนไหวห้าก็โอเคไม่ได้ช้ามากนะครับ อ่า ประมาณนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ ถามว่ายังไม่ได้เลยก็เล่นไปหนึ่งรอบแล้วนะเนี่ยเล่นหนึ่งรอบแล้วนะครับผม ลองเป็นแบบว่าเอาไปลงลังโจรมานะครับผมก็โอเค มาเดี๋ยวผมจะมารีวิวกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้คือผมทำภารกิจปลดทีนี้ใช้งานได้แล้ว นะครับผมสามวันฟรีสามวันนะครับยังไม่ถาวรนะ ส่วนตัวนี้ ต้องรออีกห้าวันถึงจะปลดได้นะครับผมช่วงนี้ผมจะอัพคลิปรัวๆนิดนึงนะทุกคน อาจจะมีคลิปเป็นแบบทุกวันเวลาหกโมงจะพยายามลงเวลาประมาณหกโมงถึงหกโมงสิบห้านะครับผมช่วงเย็นนะก็ กดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้เลยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะมันจะ เอ่อคลิปมันจะเด้งขึ้นเวลาที่ผมเนี่ย อัพอัพคลิปลงนะครับผมเวลาประมาณหกโมงเนี่ยมันจะเด้งขึ้นนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไป ลงเจกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวไปเจอในเกมครับผมไปรีวิว unit ตัวนี้กัน นะ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ข้างในเกมแล้วนะครับอ่า มันจะมี
The right mid siege preparing to advance.
ขบวนทัพอยู่ทั้งหมดสอง ขบวนนะ อันนี้คือเดี๋ยวผมให้ดูความไวก่อนนะ
The left siege tower is preparing to advance.
มันก็ถือว่ามันวิ่งไวนะทุกคนเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้ช้าเป็นแบบจินจ้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าวิ่งไวอยู่นะเนี่ย นะครับจะมีอยู่หกคนนะครับนะครับผมขบวนทัพจะมีอยู่ทั้งหมดสองรูปแบบนะ
Right siege tower is advancing.
ยืนแบบนี้
The middle siege tower is advancing.
นะครับ สลับฟันปลาแล้วก็ยืนอย่างเงี้ย นะครับ ในตัวอย่างมันมีเป็นแบบว่ามีดด้วยแต่นี้มันไม่มีมีดผมเองก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ มันจะมีวิธีการ heal กดเลขหนึ่งนะครับผมมันจะเป็นการ heal อันนี้คือจะเป็นการ mark จุดว่าจะไป heal ที่ไหนนะครับ เนี่ย
The left siege tower is advancing.
ไอ้พวกฮีโร่หรือว่าตัวตัวพวกเป็นแบบว่า unit ที่อยู่ในวงกลมเขียวๆเนี่ยก็ได้รับการ heal นะครับผม นะ มันก็จะได้รับการ heal ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ cooldown ค่อนข้างที่จะไวมากนะทุกคน cooldown ประมาณสิบวิถือว่าไวเปล่าวะ ผมว่าไวนะ นะครับ ไวนะ พอมาเป็น skill ที่สองนะครับจะเป็น skill ปาควันนะทุกคนซึ่งปาควันเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยโอเคว่ะ เนี่ย
Right siege tower has been destroyed.
ควันมันหายไปไวมากอ่ะเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยแป๊บเดียวมันหายมันหายมันหายแล้วอ่ะไวมากอ่ะทุกคน เออเนี่ยครับแล้วปาควันเนี่ยมันปาได้ทั้งหมดสี่รอบเลยทุกคนเนี่ยเห็นป่ะ cooldown ประมาณยี่สิบวิได้เนี่ยครับ
Our battering ram has breached the gates.
อืม ก็จะประมาณนี้สำหรับตัว นี้นะเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าว่ามันปาข้ามตึกได้ได้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาลองดูกัน แต่มันไม่น่าปาปาไกลหรอกน่าจะพอๆกับไอ้ถังน้ำมันบาร์เซโลนา นะครับ เออน่าจะพอๆกับไอ้ตัวถังน้ำมันอ่ะคือปาเนี่ยมันต้องใช้สองมือปามันไม่ได้ใช้มือเคลี้ยงไงนึกออกป่ะ มันใช้สองมือโยน มันเหมือนทุ่มทุ่มลงมากกว่ามันมันมันไม่ใช่การโยนนะมันเหมือนทุ่มลงมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาฮิวไอ้ตัวธนูนี้กัน
Left siege tower is advancing.
มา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 เร็วๆวิ่งหน่อยเร็วๆเร็วๆเร็ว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  วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย มาฮิวให้พวกเขาหน่อยเร็ว อ่าฮิวครับ ฮิวตรงเนี้ยเออฮิว มันฮิวมันเพิ่มเลือดได้จริงๆเหรอวะมันต้องกดยังไงวะ อ๋อพอกด V แล้วเอไอ้นี่ดาบมันจะขึ้น อ๋อ อ๋อนี่ มันก็ไม่เห็นฮิวตรงไหนเลยวะหรืออยู่อย่างงี้มันฮิววะไม่รู้เอา ลองดูนะโยนระเบิดอย่างเงี้ยมันจะโยนข้ามได้ไหมไม่น่าถึงหรอก ถึงวะ ไม่ถึงครับ โยนได้ไกลแต่ไม่สามารถโยนสูงได้โอเค ไม่ฮิวตรงนี้มา เฮ้ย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 โอ้โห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  อืม อ๋อมันเพิ่มเกาะนะครับเนี่ยมันเพิ่มเกาะนะ เออเพิ่มเกาะเพิ่มอะไรอย่างงี้ด้วยตรงนี้อ้าวแล้วไปไหนหมดแล้วล่ะ เออเพิ่มไปเพิ่มไปเออเพิ่มไป แกล้งหน่อยเอาโยนระเบิดควันไปโยนไปบึ้ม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 ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ สร้างสร้างไปแบบว่าความปั่นป่วนสร้างไปแบบว่า รำคาญไอ้นี่ให้ฝั่งตรงข้ามเฉยๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮิว ไม่มีอะไรเลยอะ ตัวอย่างงี้ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยพอดูอย่างเงี้ย นะครับ มีดมันเป็นมีดอันเล็กด้วยอะ มันใช้วิธีการนัวอะไรอะไรเงี้ยไม่ได้ผมผมโดยส่วนตัวผมมองว่าไอ้ตัวปีกมันโอเคกว่านะ นี่ครับ แต่ตัวข้อเสียของไอ้ตัวปีกคือมันไม่มีอาวุธประชิดไงอันนี้คือมันยังมีไงมันยังมีมีดปอกมะม่วงไงนึกออกป่ะ อ่าแต่ว่าไอ้ตัวปีกมันไม่มีครับ ต้องยอมรับณจุดๆนี้ ถึงความแตกต่างนะครับ อืม อืมอืม เคลียร์เคลียร์ unit โอ้ โหเขาเยอะนะเขาเยอะเขาเยอะไม่ไหวไม่ไหว ต้องออกก่อนต้องออกก่อนโอ้โห ยึบ โอ้ย เหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเดือนมั้งเนี่ยฮิวก่อนครับกด H เพื่อฮิว นี่ครับสำหรับไอตัวเนี้ยผมมองว่า ถ้าเกิดเทียบกับไอตัวปีผมรู้สึกผมชอบตัวปีมากกว่าว่ะนะครับ หรือเพราะว่าผมอาจจะยังอัพไม่เต็มด้วยทุกคนเพราะว่าอันนี้มันแค่เลเวลแปดเท่านั้นเองนะครับมันยังไม่ full นะครับเลเวลยังไม่ไม่ตันนะครับ มันยังพูดอะไรตอนนี้ไม่ได้สายอัพมันก็ยังอัพไม่ครบสายเลยจริงไหม ไปสายกลางแต่ไปได้ไม่สุดสายกลางๆสายนะครับผมก็ต้องรอดูอีกสักพักอะนะครับ แต่ตัวนี้เหมาะเป็นตัว sup มากกว่ามันไม่เหมาะที่จะเป็นแบบว่าอยู่แถวแนวหน้าหรืออะไรยังไงหรอกแต่ถามว่ามันอยู่แนวหน้าไหมต้องอยู่เป็นแบบแถวแถวสองอ่ะ มันไม่สามารถเป็นแบบว่าอยู่แถวหน้าจ๋าได้นะครับผม ระเบิดควันที่ผมมองว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ คือระเบิดควันผมมองว่ามันอินี่ไปมันไวไปนะครับ มันไวไปมันให้มาสี่ลูกแล้วคือมันไวไปมันไม่ได้เป็นแบบว่าเร็วอะไรยังไงเลยอ่ะ เอาหน่อย เออ ถ้าเกิดเทียบกับแบบว่าตัวไอปีอะผมว่าผมชอบไอตัวปีมากกว่านะแม้แม้ว่าไอตัวปีมันจะน้อยจะน้อยกว่าแต่ผมมองว่าตัวปีมันโอเคกว่า มันโอเคกว่าตรงที่ว่ามันแบบ มัน sup ไอ้นั่นอะมันตัว sup จริงๆอะนึกออกปะเออ ก็คือมันไม่เหมือนกับไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือมันต้องเข้าไปฮิวเป็นแบบว่าระยะประชิดค่อนข้างค่อนคือค่อนข้างระยะประชิดอะวงวงไอ วงพื้นด้านล่างอย่างอย่างเงี้ยเขียวๆอะนะครับของไอ้ตัวเนี้ยมัน ผมรู้สึกมันเล็กกว่าของไอ้ตัวปีนะ ไอ้ตัวปีมันทำได้หลากหลายมัน buff การโจมตีมัน buff เป็นแบบหลายอย่างอะนะครับมันไม่เหมือนกับตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันมัน buff การป้องกันอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างเนาะของสองตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคงจะเป็นในเรื่องของอาวุธระยะประชิดแล้วก็จำนวนคน นะครับ ตัวนี้น่าจะมีพุ่งชนก็บอกว่าไม่มีโอเคถ้าไม่มีก็ตายครับ โอ้ โอ้โห อืม ฝั่งนู้นมี ที เอฟ ด้วยนะครับ อืม unit เพื่อนเราไม่มันจะเข้าทางไหนวะมันจะเข้า B หรือจะเข้า A วะ หรือว่าจะอยู่ข้างบนนี้จะอยู่ข้างบนนี้เหรอโอเค เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน unit แป๊บหนึ่งนะครับ ไอตัว heal ไอระเบิดควัน heal นี่เดี๋ยวเราค่อยเอาไป เอ่อค่อยเอามาใช้งานตอนท้ายเกมนะครับ เพื่อนเรามันไม่ดันเลย เอาปลาปลาหอกมาวางไว้ตรงนี้โอ้โหผมต้องเป็นธนู โอ้ตายแล้วโดนชาร์จแน่เลย เอาหลบก่อน เอาหลบก่อนเอาหลบก่อน เพื่อนมันไม่เข้ากันเลยครับพอมันไม่เข้าเงี้ยลำบากแล้วเนี่ย ลำบากนะ ลำบากนะไม่มีใครเข้าอย่างงี้ อืมอืม มาปลาหอกวิ่งกันมันเลยอะตรง เอ มันไม่มีใครเข้าครับ อุ้ยตรงนั้นเต็มเลยอะ เพื่อนเข้าหน่อย เดี๋ยวเรา อ้อมไปลงหลังดีกว่า อ้าวมีคนมาตรงนี้ว่ะ เขาก็ฉลาดเขาก็เอา unit เขามาเคลียร์ธนูเรานะครับ เฮ้ย เฮ้ยตกตกตกโอ้โห อ่า กด Q เยอะไปหน่อย <laughs> ผมกด Q เยอะเกินไปนะครับ เออ
Day.
โอเคเราได้ A แล้วครับ จากจังหวะตะกี้ที่ผมตก กำแพงตกบันไดนะครับ ก็ไอ unit หมาป่าผมก็ kill ได้ไปสองคน นะครับ เดี๋ยวเราจะไปยึด C แล้วก็จะเข้าไป ลุยข้างในกันเลยนะครับ จะเข้าไปยึด C นี้แล้วก็ค่อยตีข้างใน ด่านนี้เล่นเล่นไม่ยากครับ จำนวน unit ของเราก็ต่างกันอยู่นะ แต่ผมเชื่อว่าเราสู้ได้
We captured a point.
อืม
We captured a point.
อืมอืมอืมโอ้ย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  ธนูอ่ะธนู เราเราอย่าเพิ่งไปลุยกับธนู ภารกิจเราตอนนี้คือยึด C ลง ลงเว้ย เออ ลง ไปฮิวก่อน เดี๋ยว ไปตีประตูตีไอ้นี่ก่อนดีกว่า เรายึดซีเรียบร้อยแล้วครับ
Point C.
จังหวะนี้ผมกลัวมันเปิดประตูมากเลยอะ ช่างมัน ปล่อยให้เพื่อนเราตีไปครับ เราไม่ตีเราไม่ยุ่ง เอา unit มาตรงนี้เพื่อปาธนูไป เพราะมันมีเยอะครับบางพวกที่แบบยืนอยู่ตรงนี้แล้วมันดักรอเอาโล่เอาปลาหอกรออุ้มอะไรเงี้ยโห เฮ้ยเฮ้ย อืมอืม มึงลืมไปหรือเปล่าฮะ เฮ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อน
It's just my duty.
พาไปไกลๆ โอ้โหติดหมดเลย ไปเด็กๆ คงไม่ได้เอาไอ้นี่มาวิ่งแล้วมั้งเพราะว่าเวลามันหมดแล้วอะ
Final flag.
ไม่ไม่ใช่เวลามันหมดเรายึดครองไอ้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วอะนะครับ คง คงไม่ได้เอาไอ้นี่ มาปิดท้ายเกม ไม่ทันละนะครับ เวลามันไม่ทัน อ่าได้ A อันดับที่เท่าไหร่เราไม่ต้องไปสนใจนะครับผม นะครับเนี่ยมันฮิวไปเก้าสิบสาม มันฮิวไปเก้าสิบสาม เพราะว่าคือตอนตะกี้ผมฮิวไปมันอาจจะเป็นแบบว่าด้วยความที่ว่าหนึ่งคือ unit ของเอ ตัวฮิวของผมเนี่ยจากหกมันเหลือสามตัวด้วย นะครับมันก็เลยเป็นแบบว่าดามเอ็กเปอร์เซ็นต์ค่าการฮิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบว่าต่ำกว่าปกตินะครับ ถ้าเกิดเทียบหลัก นะครับระหว่างตัวนี้กับตัวเป่าปีผมมองว่าเป่าปีมันโอเคกว่าวะแต่อาจจะข้อเสียก็คือเป่าปีมันอาจจะช้ากว่าเท่านั้นเองนะครับเนี่ย
Je ne suis pas un ange.
ตัวเนี้ยกับตัวเป่าปีนะครับ
You hum it, and we'll play it.
เนี่ยเป่าปีมันมีสี่คนมั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดใช่ป่ะ อ่ามีหกคนเท่ากัน เนี่ยแต่ตัวเป่าปีมันไม่มีคือ damage โจมตีเลยทุกคนเนี่ยว่ามันศูนย์หมดเลยคือมันเป็นตัว buff ของแท้เลยนะครับแต่ตัวเนี้ยมันยังมี damage เนี่ยมันยังมี
Que la souffrance s'estompe.
damage นะครับ อันนี้ความไวห้าควบคุมร้อยยี่สิบนะครับหกตัวอันนี้เท่าไหร่
Here to play for the troops.
เอ้ยไวไวกว่าว่ะเท่ากันเนี่ยไวกว่าแต่ ค่าควบคุมเท่ากันแต่อันนี้คือไวไวกว่า ห้าจุดห้า แล้วก็เลือด เจ็ดพันหกร้อย อันนี้เลือดเท่าไหร่นะ
Que la souffrance s'estompe.
สี่พัน เออตัวปีมันโอเคกว่าเห็นไหม ตัวปีมันโอเคกว่าแต่ตัวเนี้ยมันโอเคตรงที่ว่าหนึ่งคือมันมีระเบิดควันครับ สองคือมันก็คือมันมีมีดอะได้มีมีดใช้ในการแบบสู้ระยะประชิดหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะครับคือพอเอาตัวรอดเพื่อพอสร้าง damage ให้กับตัวนั้นได้นะ max อยู่ที่เลเวลสิบแปด โอเค รีวิวก็จะประมาณนี้นะครับผมต่อมาคือมาสายการต่อสู้นะครับตรงนี้ก็คือจะมีการเพิ่ม damage ในการฟันซึ่งอันนี้ผมมองไม่เห็นคุณคุณประโยชน์เลยคือมัน <laughs> มันเป็นตัว buff ทีมมันมันมันไม่ใช่ตัวสู้ระยะประชิดอะนึกออกป่ะมันไม่เหมือนไอ้พวกตัวอย่างไวกิ้งอะถ้าเกิดตัวอย่างไวกิ้งอย่างไอ้ตัวตัวม่วงอะ เนี่ยถ้าเกิดอย่างไอตัว
Defenders of the faith, fearless of
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนวะตัวนี้ เนี่ย
Vi skal vise med våre forfedre i Valhalla!
ถ้าเกิดอย่างอย่างตัวเนี้ย เอ buff ตีตีแรงหรืออะไรเงี้ยผมเห็นด้วยนะว่ามันเอ้ยมันมันเหมาะแต่ว่ามันเป็นตัว buff ทีมมันไม่จำเป็นต้องอัพ heal
Notre mission est de secourir.
มันไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องอัพสายบนหรอกจริงไหม นี่แหละหลังจากเข้าสู่สถานะต่อสู้ได้รับ ทำลายคำสาป คำสาบานยี่สิบวิถ้า damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับ damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งวิ นะครับ แต่ผมมองว่ามันก็งั้นๆป่าวะ <laughs> มันก็งั้นๆแบบว่ามันตัว buff ทีมอ่ะก็คือ damage มันไม่ได้รุนแรงอะไรไงเลยเลยนะ และ damage มันเล็กอ่ะ นึกออกป่ะเออมันต้องเป็นแบบ damage นะเต็มที่มันอาจจะเพิ่ม damage ได้เป็นพันแต่ว่า ผมมองว่ามันก็ไม่สามารถฆ่า unit ฝั่งตรงข้ามได้หรอกแล้วคือ เราใส่ป้องเราใส่โจมตีอย่างเดียวแล้วคือจำนวนมันน้อยด้วยมีเพียงแค่หกคนน่ะ เราใส่โจมตีไปแต่ว่าตัวมันจะบางมากเลยนะทุกคน ตัวมันจะบางมากนะโจมตีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเปล่าโอเค ฮีโร่ถ้าเกิดเป็นฮีโร่เป็นแบบว่าสีฟ้าด้วยกันอาจจะตายแต่ว่าถ้าเกิดเจอปาเลโมที่มีจำนวนเยอะอย่างเงี้ยมันก็ยากเปล่าวะ นะครับ อาจจะยากต่อมามาสายล่าง สายล่างก็คือจะเป็นค่า damage ค่า cooldown ระเบิดควันนะครับ อืมระยะ สูงสุดของ การโยนม่านควันนะครับผมสามเมตร นะครับ ม่านควันจะไม่ได้รับผลกระทบจากฝนและหิมะและผลกระทบ skill ขยายขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือน่าจะขยายคือควันอาจจะนานยิ่งขึ้น นะครับ คือมันอาจจะขยายเป็นแบบควันให้หนามากยิ่งขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นแล้วก็ map ที่มันเป็นฝนตกแล้วก็หิมะเนี่ยมันจะไม่มีผลกระทบต่อควันนะครับ อันนี้คือจะเป็นสายมีดสายบนนี่คือจะเป็นสายมีดสายสายต่อสู้อ่ะจะสังเกตตรงตรงตัวเนี้ยมันจะเพิ่มเห็นไหม อ่ามันจะเพิ่มนะครับ ข้างล่างมันจะเป็นสายระเบิดควันเป็นสายม่านควันมากกว่า ตรงกลางมันจะแบ่งออกเป็นสองสายแต่หลักๆคือจะเป็น ป้องกัน เนี่ยครับเพิ่มค่าป้องกันเพิ่ม เอช พี มากกว่า นะครับผมแล้วก็เพิ่มความไว สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ อันนี้จะเป็นลดเวลา cooldown นะครับ ลดเวลา cooldown สิบวิ นะครับผมในเวลาต่อเนื่องค่า เอช พี ทีมแพทย์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มีสองกิลเห็นไหมป้องกันมั่นคงแล้วก็คลินิกสงคราม น่าจะเป็น A อันนี้ลดเวลานะครับ ลดเวลา A คลินิกสงคราม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้เพิ่มจำนวนก็คือจะเพิ่มคนเนี่ยจากหกคนกลายมาเป็นแปดคน นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมว่ามันโอเคไหมผมมองว่า มันไม่มีประโยชน์ว่ะทุกคนนะครับมันมันมันไม่มีประโยชน์อะนะครับคือต่อให้มัน damage มันจะเอา damage มาต่อให้เราจะอัพสายบนเพิ่ม damage ก็ตามแต่ผมมองว่ามันก็งั้นๆบอกว่า มัน เอามามันก็เสียของอะถ้าเกิดจะเอาไอ้ตัวนี้มาผมว่าไปเอาตัวปาเลโมหรือว่าเอ่อ หมาป่าหรือว่าตัวอื่นดีกว่าไหมนะครับค่าควบคุมตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอาตัวอื่นดีดีกว่าไหมนะครับผม ที่มาสร้าง damage หรืออะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าเอาตัวอื่นดีกว่านะ เอาธนูอีลงอีแรงหรือว่า ตัวอื่นดีกว่าไหมเพราะว่าตัวนี้ผมมองว่ามันสร้าง damage อะไรไม่ได้เลยผมมองว่าไอ้ถังน้ำมันเนี่ยยังโอเคกว่าเยอะเลยอะนะครับในมุมมองของผมนะ
Notre mission est de secourir.
เออ ถามว่าแล้วตัวนี้โอเคไหมคือผมมองว่าถ้าเกิดพูดกันตามความจริงผมเฉยๆว่ะผมไม่ค่อยชอบอะ ถ้าเกิดเทียบระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ผมมองว่าผมเลือกไอ้ เป่าแต่ดีดีกว่า
Let's take it to the bridge.
นะครับผมเลือกไอ้เป่าแต่ดีกว่า นะครับ อืมแต่อันนี้ก็แล้วแล้วแต่คนตัดสินใจชอบแล้วกันนะผมเองก็รีวิวได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมรีวิวได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คน นะครับ เพราะผมผมผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคหรือว่าผมเล่นไม่โอเคด้วยวะ
Que la souffrance s'estompe.
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเลเวลเนี่ยมันก็ยังน้อย น้อยอยู่ด้วยนะครับผมยังขาดอีกตั้งสิบเลเวลอ่ะ อีกสิบเลเวลตอนนี้มันแค่เลเวลแปดคือซึ่งมัน max สิบแปดนะครับผม เออ อืม ถ้าเกิดผมอัพสายไอ้นี่แล้วผมไปสายบนมันก็อาจจะแบบ heal ได้นานยิ่งขึ้นก็ได้นะ ตัวนี้มันอาจจะ heal ได้นานยิ่งขึ้นถ้าเกิด เทียบกับตัวนี้
Here to play for the troops.
ด้วย นะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความไวแล้วก็เป็นแบบลดความเสียหายป้องกัน ล้วนๆนะครับ อืม ถ้าเกิดประสิทธิภาพการ heal หรือดูอะไรเงี้ยผมมองว่าไอตัว แม่หมอตะเกียน่าน่าจะโอเคกว่านะ แต่ผมชอบตัวนี้มากกว่าวะนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปนี้ก็เป็นแบบว่ารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับผมบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบอะไรยังไงก็มันเป็นแล้วแต่บุคคลนะเนาะ มันไม่เหมือนกันบางคนชอบบางคนไม่ชอบอะไรยังไงก็ ไม่ว่ากันไม่ขัดขืนไม่ด่าไม่บูลลี่ซึ่งกันและกันเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันเนาะช่วงนี้ก็อาจจะมีคลิปวอลแคร์หรือว่าคลิปอะไรต่างๆออกมาเยอะนิดนึงนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าเกิดผมไปถ่ายเอ่อรูปถ่ายวิดีโออะไรยังไงนอกสถานที่เนี่ยแล้วภาพมันเบลอภาพมันไม่ชัดรวมไปถึงบางทีกล้องหัวไอ้มุมกล้องหรืออะไรเงี้ยหันกล้องมันไวเกินไปอะไรเงี้ยมันต้องขออภัยด้วยด้วยนะครับผมทุกคน นะครับ ก็พยายามจะพยายามไม่ไม่ลืมแล้วกันเพราะบางทีไปถ่ายอะไรเงี้ยแล้วลืมลืมตัว นะครับบางทีไม่ได้มองกล้องอุ้ยไอ้นี่สวยไอ้นี่ดีก็หันมองอย่างเดียวกล้องเพิ่งมาตามทีหลังอะไรเงี้ยก็มีนะทุกคนเออนะครับ ก็สัญญาว่าจะปรับปรุงแล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อน ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมมาด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ